ผมนายชัยสิทธิ์จากบริษัท โค้ดโมบาย นะครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะเขาเรียกว่ามาสอนวิธีการเขาเรียกว่าเตรียมเครื่องมือในการเรียนเขียนโปรแกรมนะครับ ซึ่งทาง โค้ดโมบาย เนี่ยนะครับได้มีทำ YouTube Channel แล้วก็เปิดหลักสูตร แต่ว่าคลิปนี้ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนของทางโค้ดโมบายเอง หรือใครก็ตามที่สนใจจะเขียนโปรแกรม แต่เอ๊ะไม่รู้ว่าเครื่องฉันเนี่ยเตรียมเครื่องมือพร้อมหรือยังนะครับเรามีวิธีการตรวจสอบนะครับ เบื้องต้นก่อนเนี่ยก็เข้ามาที่เว็บไซต์ codemobiles นะครับ .com ก็เข้ามาที่เว็บไซต์นี้นะครับ หลังจากนั้นแล้วนะครับก็เข้ามาปุ๊บก็ scroll หนึ่งครับ มันจะมี section ที่ชื่อว่าสอนสดนะครับ <coughs> แล้วก็เลื่อนมาด้านล่างครับ จะมีตัวที่เขียนว่าการเตรียมเครื่องมือนะก่อนใช้งาน อันเนี้ยนะครับจะเป็นลักษณะ playlist เราจะก๊อป playlist จากตรงนี้นะครับ ไปอีกแท็บหนึ่งก็ได้ หรือจะดูโดยตรงเลยก็ได้นะครับ ประเด็นก็คือว่าไอ้เจ้าตัว playlist เนี่ยนะครับ เจ้าตัว playlist เนี่ยก็จะมีเขาเรียกว่าเหมือนรายชื่อของหลักสูตรเต็มไปหมดเลย สมมุติว่าเราอยากจะเตรียมตัวเรียนเขียนโปรแกรมนะครับ ในฝั่งของพวก Flutter นะครับ อันนี้ก็จะมีคลิปว่า เอ๊ะ เราต้องมีเครื่องมืออะไรบ้างนะครับ แล้วก็พวก Vue React React Native <coughs> Angular เอ เอส พี Arduino นะครับ Android Native แน่นอนครับ เราจะทำการทยอยทยอยเพิ่ม ไม่ว่าจะเป็นพวก Node-RED Spring Boot ต่างๆ เครื่องมือนะครับ ก็สามารถที่จะลองมา search จากในนี้ดูได้นะครับ คราวนี้บางอันเนี่ยมันจะเป็นแค่การตรวจสอบนะครับ บางอันก็ไม่ได้สอนติดตั้งแค่ตรวจสอบเฉยๆนะครับ ถ้าเกิดเราอยากจะติดตั้งให้เป็นสมมติผมต้องการติดตั้งให้เป็น อย่างเช่นผมต้องการติดตั้งพวก React Native ผมก็สามารถพิมพ์คำว่า CMDev ครับ แล้วก็ตามด้วยคำว่า React นะครับ แล้วก็ Native แล้วก็ keyword install ครับนะก็คือ keyword ของเราเนี่ยคือ CMDev แล้วก็เนี่ยมองหา มันก็จะมีนะครับคลิปสอนการติดตั้งอยู่นะในเคสนี้ก็มองหาตัวไอคอนใน playlist เพราะว่ามันจะเป็น step by step นะครับ จะแบบเหมือนซอยย่อย อย่างเช่นกดไปตรงนี้นะครับ ปึ้งนะครับ กดเข้าไปที่ playlist นี่ <coughs> นะครับ มันก็เป็น playlist นะครับ อาจจะกดที่ตรงสาระนี้ก็ได้ครับ เพื่อมองหาตัว playlist เนี่ย step นะครับ การติดตั้งบนเครื่อง Mac เครื่อง Windows นะครับ มันก็จะมีขั้นตอนของมันอยู่นะครับ ก็มีทุกหลักสูตรเลยครับ เราบางทีเรายังไม่อยากจะเสียเงิน take course นะครับเราก็สามารถที่จะเรียนรู้แล้วก็ติดตั้งเครื่องมือไปก่อนได้ แต่ก็สำหรับนักเรียนที่จะมาเรียนที่ โค้ดโมบาย เนี่ยนะครับ ก็ทำการเช็คเครื่องมือจากนี้ก่อน ถ้าเกิดติดตั้งไม่ได้ก็ให้ทำการติดต่อเจ้าที่นะครับ ผ่านทาง ไลน์ แอดนะครับ หรือจะโทรเข้ามาก็ได้นะครับ ในช่วงเวลาทำการเจ้าที่ได้รีโมทเข้าไปดูให้นะครับ จะได้เขาเรียกว่าเตรียมความพร้อมก่อนที่จะเรียน ในตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นการเรียนสอนสดแล้วล่ะนะครับ แต่ก็มี Video online ด้วยนะครับ โอเค เอาล่ะ แค่นี้พอก่อนแล้วกันนะครับ ก็ถ้ามีคำถามอะไรก็สามารถที่จะ ไป <coughs> ถามในช่องทางทาง ไลน์ แอดนะครับ แล้วก็ย้ำอีกทีก็ Channel ของเรานะครับ CMDev เรามีวิดีโอเยอะมากเลยนะครับ แล้วก็ทยอยทยอยเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ยังไงถ้าเกิดออยากจะเขาเรียกว่า ศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับการเขียนโปรแกรมก็ลอง เข้ามาเยี่ยมชมใน channel นี้นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้นะครับ ก็ฝากกด subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยละกัน ก็ไม่จะมีแค่ผมนะครับ ก็จะมีอาจารย์หลายท่านทำคอนเทนต์ออกมาเรื่อยๆนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ